คุณเบียร์คะอันนั้นไม่ใช่ของคุณเบียร์ค่ะ
อ๋อ เออว่ะ เฮ้ยวันนี้นี่
ใช่ค่ะ
ทุกคนวันนี้จะมี ซี อี โอ คนใหม่มานั่งโต๊ะนี้แทนผมจะมาดูแลความเรียบร้อยของบริษัทเนาะว่าบริษัทเรียบร้อยเปล่าเช็คให้หมดเลยทั้งหมดแบบมีอะไรสะอาดไหมงานเงินเดี๋ยวเขาแกมาเช็คนะแล้วก็ นี่ผมตื่นเต้นมากเลยผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยผมไม่เป็นเลขาเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องทำอะไรบ้างเลขา
ดูแลทุกอย่างค่ะ
แกชอบเดินทางต้องจองตั๋วเครื่องบินจองตั๋วเครื่องบินโทรหาใครอ่ะ
จองเองค่ะ
จองเองไม่เคยจองเองด้วย
เอเจนซี่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้หน่อยกัน
ได้ค่ะ
ซี อี โอ กินอะไรอ่ะท่านกินอะไรอ่ะ ต้องถามเนาะ
ใช่ค่ะ
สปาเกตตี้ สปาเกตตี้นี่ใกล้มาแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับก่อนผมตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเราจะไปรับ ซี อี โอ คนใหม่จะมาทำงานวันนี้วันแรกดูว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวไปตามดูกัน เดี๋ยวเรามารอ ซี อี โอ คนใหม่นะ ตื่นเต้นมากเลยเนี่ยสวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
어쩐지 확성기로 울려 퍼지는 내 목소리가 이젠 네 마음에 건전지.
อันนี้ เบียร์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออเออเออที่มาจะมาฝึกงานใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับท่าน ซี อีโอ
เออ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 
ครับ ครับเดี๋ยวติดไมค์ครับนี่ถ่ายรายการครับติดติดติดไมค์ครับ
ได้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 แล้วเคยทำงานที่ไหนมามั่งอ่ะ
ก็ทำทำแถวๆเนี้ยครับ
ทั่วไป เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนครับเนี่ย
ก็มันดูงานแถวนี้แหละเนี่ยของผมเอง
อ๋อจะไปตรวจแถวนี้ด้วยครับ
ตัวแถวนี้ด้วยตัวแถวนี้ด้วย
อ๋อ งั้นงั้นไปไปเดินไปไหม
ไปไปเอ้ยเอ้ยนั่งรถดีกว่า รถมาแล้วรถมาแล้ว
เอ้า ก็เมื่อกี้ก็เดินมาจะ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 ไม่เดินนะครับจะนั่งรถ
มันอากาศมันร้อนเดี๋ยว heat stroke ขึ้น
อ๋อ อ๋อโอเคที่ตก
หกสตีท heat stroke ขึ้นเออ
ผมสวัสดีครับ
ไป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 ขึ้นขึ้นขึ้น
เชิญครับ
แล้วเคยฝึกงานที่ไหนมา
แถวนี้ครับประตูน้ำนี่ครับครับเชิญครับ
แถวนี้นะ นี่สนิทกันกับเจ้าของเขาอะ
อ๋อครับระวังหัวนะครับระวังหัวครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งนั่งตรงนี้ครับ
อ่ะมามามาเข้ามาเข้ามา
นั่งนั่งตรงนี้ครับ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 
ตรงนี้นะ เออเออเออ
멋쟁이 신사 나가신다. 길을 길을 비켜 저리 비켜요.
นี่ท่านเดินมาเลยครับเนี่ย
ก็เดินมานี่แหละก็ไม่ได้ไปนั่นไปเออเปิดนี่หน่อยแล้วพูดภาษาอังกฤษเป็นป่ะ
ร้อน พอได้ครับพอได้ครับแล้วท่านพูดพูดได้ไหมครับ
เอาก็ ผู้บริหารซี อี โอ ก็ต้องพูดได้เนี่ยแล้วมาทำงานเอกภาษาอังกฤษป่ะพูดภาษาอังกฤษได้ใช่ไหม
อ๋อ ก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับแต่ก็ไม่ไม่ได้คล่องมากครับท่าน
อืม เหรอมืดมืดแล้วนั่นมันเข้าข้างในเนี่ย
มืดแล้วครับ
มืดแล้ว
มืดแล้วอันนี้เย็นแล้วท่านมาแถวนี้บ่อยไหมครับเห็น
อืม ก็นานๆมาดูงานที
เหรอฮะนี่นี่ลืมลืมเลยนะฮะลืมธุรกิจตัวเองนะฮะ
นานๆ ไม่ได้ลืมหรอกให้คนบริหารจัดการไป
อ๋อเหรอฮะ
อื เราก็ไปทำอย่างอื่นมันมีหลายที่ไง
มาประตูน้ำเนี่ยมาทางไหนครับเห็นเห็นว่าท่าน
นั่งฮอมา ก็ลงเนี่ย
เอานั่งฮอเลยครับ
นั่งฮอมาลงตรงตรงตึกใบหยกหนึ่งนู่นน่ะแล้ว
อ๋อเมื่อกี้นั่งฮอมาครับ
นั่งฮอมาลงเนี่ยแล้วก็โหนโหนลงมาโหนลงมากับไอ้พวกไอ้ไอ้เช็ดกระจกอ่ะ
อ๋อ เอาเช็ดกระจกอ๋อเอานี่นี่รู้ลึกนะครับมีเช็ดกระจกด้วยนะครับ
อืม ใช่ พวกเช็ดกระจกโหนก็ลงโหนมันลงมา
รู้ลึกนะ ครับไอเหมียวขับดีนะท่านท่านไม่ชอบรถโยกๆนะเว้ยมึงขับดีนะไอ้เหี้ย
เออ เออเออเออครับ ขับนิ่มหน่อยขับนิ่มหน่อย
เออขับนิ่มหน่อยไม่ได้นะ
เออ
อย่าให้ท่านโมโหนะ
พูดภาษาอังกฤษนี่พูดภาษาอังกฤษนี่
โอเคเออ
แบบนิ่มๆอ่ะ
ไอ้ drive drive softly อ่ะ soft soft อ่ะ
ตอบดิ
เออ soft โอเค
เออ
เออ headache อ่ะ headache อ่ะ
เฮดเอเคปวดหัวใช่ป่ะ
ว่าปวดหัวใช่ครับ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 เดี๋ยวท่านน้ำเนี่ยน้ำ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 ครับน้ำเดี๋ยวเปิดครับน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออใช่ เออ น้ำน้ำน้ำมา เออเออเออโอ้มี โอ้ย
โทษโทษอ๋อ
หกอีกแล้ว
ขอ ขอขอโทษครับโทษครับ
โอ้ยไม่ผ่านแล้วมั้งเนี่ย
ขอโทษครับโทษครับรถรถมันโยกไอ้เหมียวมึงขับไปดีดิ
เออ เออซอบลีซอบลี
เออเหมียว เออ softly มึง
อืม
softly ดิครับอันนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นเอ่อตลาดนะครับช่วงนี้ก็
เออคนมาเดินเยอะไหม
นักท่องนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วครับท่าน
เออแล้วก่อนที่ผมจะมาเนี่ยมาดูว่าคนเคินเขาเริ่มเข้าไหมมีใช่ไหม
มีครับมีครับมี
เออเออเออแล้วความปลอดภัยเป็นไง
เรียบร้อยดีครับก็มีรปภตามทุกจุดครับไม่มี
แล้วมีชื่อจริงไหมเราเบียร์มีชื่อจริงป่ะชื่ออะไร
ไม่มี อ่ะผมชมชื่อปียเลิศครับ
อะไรนะ
ปิยเลิศครับเพียเลิศ
ปิยเลิศ
ปีครับปีปีไม่ได้ครับปีปีปีเพียเลิศ
ปิ ปิยเลิศ
ครับ
โอเคโอเคโอเค
ท่านติดตลกนะเนี่ย
เออเป็นคนเป็นคนตลกเป็นคนตลก
อ๋อใช่ครับ
อืม
มีมีชื่อฝรั่งไหมครับ
มี
ชื่ออะไรครับ
เอ่อมัมมี่เหลา
นั่นมันออกจีนนะนะท่าน
อืมก็วงคำเหลา
อ๋อวงคำเหลามามีเหลา
วงเก่าก็เลยมัมมี่เหลา
มามีเหลามามีเหลา
มอมมอมมี่มอมมี่มอมมี่หมายถึงแม่
โอเค
มอมมี่เหลา
มอมมี่เหลาแสดงว่าถ้าเกิดว่าผมเจอ
อืม
partner ต่างชาติผมจะเรียกว่านี่ Mister my ซี
มิส
อี โอ
เออ
Mister มอมมี่เหลานะครับ
มิสเตอร์เหลา
เอามิสเตอร์เหลานะครับอันนี้อันนี้ก็มีขายช่วงนี้เขา
มิสเตอร์เหลา เออ
กัญชาถูกกฎหมายบางทีน้องๆเขามาเปิดกันอะไรเงี้ยครับท่าน
เออ ก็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 ดีก็อย่าอย่าดูดมากแล้วกัน
อ่าครับ
พอดีพอดีมันเพื่อนเพื่อนเขาเรียก Jack Mum
แจ็คหม่ำนี่น่าจะมีตังค์เยอะกว่าแจ็คหม่านะฮะ
น่าจะเยอะกว่าเพราะว่าทั้งเอเชียทั้ง
เลยฮะ สนิทกันป่ะ
สนิทกันเคยเล่นหนังด้วยกันเรื่องนึง
ท่านทันใบหยกหนึ่งสร้างไหมครับที่เป็นตึกสายลุง
ตอนนั้นรู้สึกว่าตอนที่ยังไม่เข้าวงการธุรกิจนี่ก็
อ๋อยังไม่เข้ามายังไม่ได้ซื้อธุรกิจ
มาเล่น อืมมาเล่นคาเฟ่แถวนี้แหละ
อ๋อมาเล่นคาเฟ่
อินทาคาเฟ่ประตูน้ำคาเฟ่อยู่แถวนี้รู้สึกว่าคุณปีปีปีอะไรนะ
เลยฮะ เพียเลย
พีพีเลิศยังอาจจะยังเด็กอยู่มากเลย
น่าจะยังไม่เกิดเลยมั้งครับ
สมัยก่อนใช่นะยังไม่เกิดด้วยซ้ำตอนนี้ก็เป็นตลาด
อ๋อแถวนี้มีคาเฟ่เดี๋ยวเมื่อก่อนนะ
มีคาเฟ่มีมีประตูน้ำคาเฟ่ตรงนี้แล้วก็มีอินทาเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงก็มา
อ๋อ
จีบนักร้องมั่งมาได้กับนักร้องมั่งหลายคนเคยได้กับนักร้องไหม
โอ้ได้นักร้องเลยครับ ไม่ไม่เคยครับมันกล้องกล้องอยู่นี่ไม่กล้าพูดครับ
อืม อืมพูดกันนะพูดพูดพูดกันนะพูดกันนะเธอไปเพชรบุรีแล้วก็มีอาตามิอาตามิ
อาตามิอะไรดูท่าทางชื่อไม่ใช่อย่างดีฮะ
นั่นนั่นอาตามินั่นแหละเคยเคย
อาตาอาตามิเหรอ
อืม
อ๋อเหรอเป็นเป็นนวดหรือเป็นอะไรฮะ
อาตามิ อืมเบียร์รู้ดีนะ
อาตามิ
นี่ก็ยังอยู่นี่ก็ยังอยู่กำลังซ่อมแซมใหม่อยู่
อ๋อซ่อมแซมใหม่
ซ่อมแซมใหม่อยู่
อ๋ออาตามิ
เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปรัชดาเยอะแยะ
อ๋อรัชดาใช่ไหมฮะ
รัชดาก็ตอนนี้เดอะลอก็เปลี่ยนชื่อแล้วเดอะลอเปลี่ยนชื่อแล้ว
เดี๋ยวรอเปลี่ยนชื่อแล้วอันนี้อันทราบดีครับอันทราบเนี่ย
นั่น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 รู้เรื่อง
เอาพอดีต้องพา partner ไปเที่ยวบ่อยครับอ๋อ
อ๋อนั่นน่ะไม่พัดได้เราก็ขึ้นขึ้นด้านหลังใช่ไหม
ข้างหลังครับข้างหลังแอบแอบมันมีลิฟต์อยู่ข้างหลังฮะจอดรถข้างหลัง
ขึ้นด้านหลังโอเคโอเค ดีแล้วเวลา เวลา entertain แขกเวลาผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ต้องต้องมีบ้าง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่อ๋อท่านมีไปเที่ยวด้วยครับช่วงนี้
อืม ไม่ได้เที่ยวหรอก
ไปไหนต้องระวังนะครับคนจำหน้าได้เยอะนะ
ก็ไปก็ใส่หมวกกันน็อกสิ
เอาใส่หมวกแล้วเข้าไปเลยครับ
ใส่เพื่อเที่ยวใส่หมวกนักเที่ยว
เขาไม่หาว่าบ้าครับ
เขาเชือกช่างมัน
ช่างมันอ๋อช่างมันเอาเอาเอาตัวรอดก่อน
เราก็ไม่ต้องถอดดิไม่ต้องถอด เอาตัวรอดไว้ก่อน
โอเคครับเข้าใจแล้วครับ
ช่วงนี้ระวังไว้เป็นเป็นกล้องวงจรปิดเยอะไอ้พวกไอ้พวกไอ้ไอ้พวกซี
อ่า
อี โอพวกบริหารทั้งหลายที่มันพลาดมันพลาดเพราะกล้องวงจรปิดไอ้พวกไอ้พวกนี้โง่
อ๋ออ่าพวกนี้โง่
อืมพวกนี้โง่อันนี้ไม่ไม่ไม่โง่ที่
ท่านต้องสั่งสอนเนาะพวกนี้ครับ
ที่ไหนที่มีกล้องวงจรปิดเราจะเราจะไม่เดินเราจะไม่ไป
อ๋อโอเค
ไปที่ที่มันลึกลับที่ไม่มีแบบที่ไม่มีกล้องวงจรปิดเราจะพลาดยาก
ครับ ครับ ครับ
เราต่อให้เมียจับได้ไงแล้วก็ยิงกระต่ายขาเดียวเพราะมันยังไม่เห็นตอนกำลังกระซวกกันอยู่นี่
ห้ามรับ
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 กระต่ายขาเดียวเลย
แต่ขาเดียวอ๋อไม่มีหลักฐานนี่ห้ามรับ
ไม่ได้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 
ไม่ได้ถ้ารับนี่คือจบเลย
จบเลยจบเลยเออนี่นี่ขนาดนั่งคุยสัมภาษณ์นี่ผ่านงานนั่นเนี่ยผ่านได้เลยเนี่ย
อ๋อ ผ่านไหมครับใช้ได้ไหมครับ
ผ่านผ่านผ่านโปรเลย
แต่แต่นี่นี่วนรอบนึงท่านนี่ไม่เห็นตรวจงานนะครับเนี่ยท่านเห็นพูดถึงโลกเก่า
ไม่ต้องตรวจมีคนดูแลอยู่แล้ว
อ๋อโอเคเชื่อเชื่อมือนะฮะ
ทั้งอินทาทั้งไปหยกทั้งอะไรทั้งหมดเนี่ย
อ่าเนี่ยแถวนี้แถวนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วท่านก็สบายใจได้ครับมีมีมีธุรกิจที่ที่โอเคอยู่
อืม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 ตอนนี้คนจีนเข้าเยอะไหม
เยอะครับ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 ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับคนจีนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ออฟฟิศกันนะครับ
อืมอืมอืม ก็ได้ก็ได้ก็ได้
พอดีมีเอกสารให้ท่านเซ็นด้วยครับ
ได้ได้ได้แล้วออฟฟิศมีเลขาผมอยู่ใช่ไหม
ผมเนี่ยเลขาวันนี้ครับ
ไอ้น้องแนทอ่ะ
อ๋ออยู่ครับอยู่อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ใช่ไหม ได้กันแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ครับเพิ่งเจอวันนี้วันแรกครับ
ยังไม่ได้นะ โอเคโอเคโอเค
เอาเจอวันนี้ให้ให้ได้เลยครับเนี่ย
ได้กันก่อนได้กันก่อนได้กันก่อนเพราะแต่ทางมาจะได้สะดวก
ครับ ที่คุยกันตอนนี้ท่านอย่าไปบอกเมียผมนะ
เฮ้ย
คลิปนี้ออนอย่าไปเปิดให้เมีย
กระต่ายกระต่ายขาเดียวไง
เอาแต่ขาเดียวใช่ไหมโอเค
ที่อาตามิแล้วก็ไม่พูด
อาแต่มีไม่พูดโอเคครับ
ไม่พูดไอ้ไอ้ไอ้เดอะรอก็ไม่พูดเดอะรอเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้ว
ครับผมครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วยูโทเปียก็อยู่เหมือนเดิม
ไอเหมียวจอดหลังแท็กซี่คันนั้นนิ่งๆนะ
เออจอดจอดนี่เนี่ย
ให้นิ่งๆนะเดี๋ยวค่อยท่านลงนะ
เออเออ
เดี๋ยวผม
ซอฟลี่
ซอฟดี้นะ
อืมแท็กซี่นี่ก็วินนะวินตรงนี้หมดนะเกือบสามสี่ร้อยคันนะอันนี้ของผมนะ
สองของของท่านด้วยฮะ
ใช่ใช่ใช่แท็กซี่อันนี้เป็นเป็นของอีทั้งหมดเลยทั้งประตูน้ำทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับครับ
เป็นสมาคมประตูน้ำของผมเลยครับของ
สามสี่ร้อยคันนี่ของท่านเลยใช่ไหม ดูแลยังไงครับให้ใครดูแลครับเนี่ย
ของ ไม่ต้องดูแลหรอกมันก็ดูแลของมันเองแหละ
อ๋อธุรกิจอยู่ตัวแล้ว
มันอยู่ตัวแล้วเงินมันก็เดินสะพัด
อ๋อทุกวันนี้นั่งนับตังค์กันนะเนี่ย
เมียนับตังค์อย่างเดียว
อ๋อเมียนับตังค์เดียว
คนรักเมียมันจะได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเงินจะเหลือ
อื ม
รักเมียใช่ไหมดีดีมากดีมากดีมากเลย
รักเมียครับรักเมียครับรักเมียเพราะคนรักเมียจะจะเขาเรียกว่า
จะรุ่งเรือง
รุ่งเรืองทุกคนครับท่าน
อืมฮักเมียอีหลี
รัก
บ่พี่ตีเด้อเขาบอกไว้เมียสั่งยังไดมากหลายหูบ่อันนี้ดีดีมากเลย
เดี๋ยวท่านต้องต้องใส่สูทด้วยครับท่าน
ไป เออเดี๋ยวโอเคโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่าน
ถือลงไปรู้เลยแสงล่างดีกว่าแสงล่างดีกว่าเอาแสงล่างดีกว่า
ใส่ได้ไหม ใส่ได้นะโอเค
เออ ไอ้นี่ขนาดมาฝึกงงฝึกงานเนี่ย เข้าใจง่ายนะเบียร์เนี่ย สวัสดีครับ
แขแขนยาวไปไหม
มันไม่แขนยาวนะครับผมแขนสั้นครับคือผมตัวเตี้ยครับ
อ๋อครับ ครับแต่แต่แต่สวยดูดีดูดีมากเดี๋ยวผมผมขอขอติดกระดุมนิดนะโอเค
แต่แต่อย่างนี้ดูดีครับผม ครับครับครับคุณว่ามันผมคนเข็ดกุดไหม
ไม่ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เออ อืมโอเคโอเคดีมาก ไป
การคนหน่อยการคนการคนการคนด้วยการคนด้วย
เออเออเคลียร์เคลียร์ด้วย เคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วย
คนนะ
กลับไปแล้ว เมื่อกี้เขารู้จักคนนั้นน่ะเขาเรียกผมเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมเขาเรียกพี่หม่ำพี่หม่ำครับ
หม่ำหม่ำแจ็คหม่ำไงก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แจ็คหม่ำแจ็คหม่ำชื่อเล่นเพื่อนๆตอนที่เรียนอยู่ที่เรียนอยู่วัดตั้น
สรุปสรุปท่านชื่อหม่ำเหรอครับอ๋อ อ๋อแจ็คหม่ำ
เออแจ็คหม่ำเพื่อนเพื่อนร่วมกันทำทำชื่อทำ
ท่านสนิทกับแจ็คหม่า
อืม
เล่นละครด้วยกันบ่อย
ใช่เรื่องหนังด้วยแจ็คหมากับแจ็คหม่ำสองคนนี่ชั้นชั้นที่ที่ไหนนะ
เล่นหนัง ล็อบบี้ครับเดี๋ยวไปล็อบบี้ชั้นสิบแปดนั้นต้องเปลี่ยนลิฟต์ก่อนท่านจำไม่ได้ใช่ไหมมามานาน
ไปล็อบบี้นะ อืม มันไม่ค่อยได้มา
นะฮะ
เออไม่ค่อยได้มา
แสดงว่าท่านก็ไว้ใจคนบริหารนี่
โอ้ยมัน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 อยู่กันมานานเหมือนลูกเหมือนหลานแล้วที่นี่คนทำงานที่นี่เหมือนเหมือนเหมือนครอบครัว
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอดูคนก่อนนะครับ
เคลียร์เคลียร์ก่อนไปไป
ไป
ไป ไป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  เออ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
โอ้นี่มันมากเลยเนี่ย
อืมใช่หน้าสกปรกมากเลยแต่ว่าจิตใจไม่ได้สกปรก
ท่านท่านลืมออฟฟิศป่ะออฟฟิศขึ้นทางนี้ครับ
ออฟฟิศก็เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนไหมแล้วขึ้นออฟฟิศเลยเหรอแล้วเดินดูงานก่อนไหม
ทางนี้ครับ จะขึ้นออฟฟิศ มันต้องเซ็นเอกสารนะครับ
ได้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 ไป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  อืม
เฮ้ยระวังท่านระวังท่านระวังท่าน
ช่วยเขาช่วยเขา
อุ้ยท่านผมครับท่านผมครับ
อืม ไปไป อืม
เอาไปไหนครับท่าน
ไม่ช่วยเขาก่อนไป
อ๋อโอเคครับ
สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรีข่าวภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกริกไกล
ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับแอร์ก็ปรับอุณหภูมิปกติครับช่วงนี้อากาศ
ดีดียี่ห้ากำลังดี
อากาศจะร้อนหน่อยนะครับช่วงนี้
อ่าอ่าเพราะว่าคนร้อนๆเข้ามาพอมาถึงเย็นปั๊บมันจะปรับสภาพไม่ทันนะ
ใช่ครับ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าบางทีคนร้อนมากๆเลยเพราะว่ามันไป ไม่รู้สึกตัวนะตอนร้อนไม่รู้สึกตัวนะเพราะมันผิวจะแห้งแล้วมันจะไปตีปอดตีตับตีไตข้างในที่คนที่เสียชีวิตเพราะร้อน
อันนี้ heat stroke ป่ะครับ
ถูกต้องครับภาษาอังกฤษเขาเรียก heat stroke
heat stroke โอ เคครับ
heat stroke หกสตรีท
อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวโซฟานี่เปลี่ยนใหม่ด้วยนะ
เอามันเก่านะฮะ
มันเก่าแล้วเดี๋ยวเอาเอาเอาหลุยมาลง
เอาหลุยของเอาของฝรั่งเศสเลยฮะ
เขาฝรั่งเศสเลยหลุยป่าตองนะ
ป่าตองฮะ
เอาหลุยป่าตองไปสั่งมาที่ป่าตองเลย
อ๋อแถวป่าตองโอเคครับ
หลุยป่าตอง
แต่มันแพงนะฮะช่วงนี้เราต้องประหยัดไหมฮะ
เอาไปซื้อไปซื้อมาไปซื้อมาไม่เท่าไหร่หรอกบอกว่าของเจ้าของเราแจ็คแจ็คหม่ำ
ช่างแม่งนะฮะ อ๋อโอเคได้ครับได้ครับช่างครับ
ไปไปไป
อันนี้เป็นอันนี้เป็นห้องน้องๆ reservation เดี๋ยว
เออเหรอ
ท่านทักทายหน่อยนะครับ
เออเออไปดิไปดิไปดิเออไปดิไปดิไปดิเออไปดิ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 ทำงานไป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 
ทักทายหน่อยนะ เออทำงานไป ครับ
ไม่ต้องมาโบกมือแล้วทำงานไป
ครับ
โบกมือทำไมขอลากันไปแล้วเนี่ยโอ้
เดี๋ยวเข้าไปในออฟฟิศผมนะครับ
ไปไปไป
ไม่ใช่ครับออฟฟิศท่านครับ
โอเค
มีเอกสารเซ็นนิดหน่อยนะครับเอายืนขึ้นสวัสดีแล้ว
มา
ยืนขึ้นสวัสดี
เอาสวัสดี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 ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีนี่ แล้วไปไหนกันหมดเนี่ยพวกเราอ่ะ
พักเที่ยงอะมั้งเนี่ย
เอาพักเที่ยงพอดีกินข้าว
ไปกินข้าวกินอะไรกันนะไปไป
นี่นี่เป็นนี่ครับนี่
สวัสดีครับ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 อืม
นี่ครับนี่ครับ เชิญเชิญครับเชิญเชิญ
ปกติคนเซ็นแทนผมหนึ่งคือคุณคุณ
ผมเซ็นครับผมเซ็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเซ็นได้เลยครับ
อืม อันนี้ส้มตำเจ๊แดงนะโอ้ขายดีมากเลยนะ
เซ็นครับ ครับ
สุดยอดเลยยอดเดือนนี้
ครับ
อืม
เซ็นได้เลยครับอันนี้เซ็นแถวๆนี้ครับอันนี้เซ็นเซ็นขอดูลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ อยากดูลายเซ็นผู้บริหารมากเลย อ่านว่าอะไรครับเนี่ย
เรียบร้อยหม่ำยโส
อ๋อมันไม่โสนะครับโอเคครับ
แจ็คหม่ำยโส
เรียบร้อยนะอ่ะบิงเข้าไป
อืม
เรียบร้อยท่าน
เอาไปเก็บเลย
อีกอีกอีกแผ่นครับแผ่นนี้ครับนี้เซ็นได้ครับ ไม่อ่านหน่อยครับ
ไม่ต้องอ่านนะมันอยู่ตัวแล้ว
ไว้ใจ ครับ
อืม
โอเค
โอเค
อีกอันนะครับโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เซ็นไม่ได้ครับท่าน
อืม
อันนี้เจ๊งเลยครับเซ็นไปเนี่ย
อัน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 สิบไม่ได้นี่สิบไม่ได้ถือได้ถือได้เดี๋ยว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 เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
อันนี้อันนี้เซ็นไม่ได้ครับอันนี้อันนี้เซ็นไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊งเลยครับ จะจะจะทานอะไรครับเดี๋ยวลองท้องนิดนึง
เอา มีพัตต้าไหมถ้าพัตต้ามีก็สปาเกตตี้ก็ได้
พาสต้าเลยครับสปาเกตตี้
ถ้าพัตต้าไม่มีเอาสปาเกตตี้
ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเค
เอาพาสต้าหรือสปาเกตตี้มายกมายกมายกมา
น้ำพันด้วย น้ำพัน
น้ำพันด้วยนะครับ
น้ำพัน
น้ำพันไม่มีมีแต่น้ำพักน้ำแรง
น้ำน้ำพุก็ได้
น้ำพุเดี๋ยว
น้ำพันไม่มีเอาน้ำพุ
สปาเกตตี้ครับ
อ่ามามา นี่สปาเกตตี้นะ
สปาเกตตี้ครับสปาเกตตี้
โอ้โหโอ้ย
สปาเกตตี้ครับ
โอ้ย ร้านนี้เขาแบบ สุดมาก
อันนี้ก็ของท่านนะฮะ
เลย
ท่านท่านจำได้ไหมท่านมีแบรนด์อะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหมันเยอะแยะมากเลย นี่เจ๊แดง
ท่านจำได้ไหมฮะ
อืม อืม
เอาน้ำหน่อยน้ำน้ำน้ำ
อร่อยมาก อืม
น้ำครับท่านครับ อุ้ย
อืมหกอีกแล้ว
หกแล้ว
โอ้ย ลูกตามึง
โทษครับท่านเช็ดเช็ดเช็ด
ลองลองโดนดูระวังด้วย
มาแล้วครับสปาเกตตี้มาแล้วครับ
อื
นิดเดียวครับนิดเดียวครับลองชิมท่าน test หน่อยสปาเกตตี้อันใหม่ของเรา
ม อืม อืม
ครับผม
ดีมาก
ครับ
รู้จักทำงานอะไรดีสุดยอด
ครับ
กิน
ท่านครับลูกน้องดูเต็มเลยครับท่านกินเรียบร้อยเลยนะครับท่าน
กินเหมือนคนไม่มีตังค์เนาะ
ต้องกินเรียบร้อยครับท่านท่าน
กินกินตะถุนมากเลย
ครับท่านเป็นเพื่อนแจ็คหม่าครับท่านอันนั้นอันนั้นเป็นคุณหนูลูกสาวคุณป่ะครับ
อืม ลูกสาว
ใช่ไหมฮะ
อืมมีผัวแล้ว
อ๋อมีผัวแล้วด้วยครับ
มีผัวแต่เด็กเลยอืม
ท่านเป็นผู้บริหารท่านต้องพูดเป็น
มีแฟนแล้ว
ใช้พูดงี้ได้ครับ
มีลูกสองคนแล้วอืม
อ๋อสองคนแล้วครับ
อืม
เป็นไงบ้างพ่อ น้องที่มาทำงานใหม่
ผ่านผ่านโปรอยู่
ท่านโปใช่ครับ
ผ่านใช่ไหม
อืม
เอาแล้วทำไมห้องทำงานพ่อต้องติดรูปลูกน้องด้วยอ่ะ
สงสารเขา
สงสารเขาครับโอเค
อืม
อ๋อ
ก็อยากมีลูกติดที่ออฟฟิศพ่อ
เป็นรูป
อ๋ออยากมีส่วนร่วมกับธุรกิจของพ่อ
อืม
ครับคุณหนูครับวันนี้ก็คือคุณเอ่อคุณคุณพ่อก็มาตรวจงานเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ดูทุกอย่างโอเคผมผ่านงานนะครับวันนี้
อืม อืม ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้พ่อกินจริงจังมากนะพ่อเผื่อท้องไว้บุฟเฟ่ต์ด้วยนะ
อืม อืมงั้นขอกินน้ำต้องขอไปล้างมือก่อนนะ
ได้ครับ
อืม เทต่ำๆโอ้ย
นี่ล้างมืออย่างนี้ครับเนี่ยอันนี้เป็นวิธีไหนฮะเนี่ย
อืม อืมเป็นบ้านๆแบบ
อ๋อบ้านๆอ๋อ
อืม
ลูกน้องมองกันหมดแล้วครับท่านเลยเอากินต่ออีก
เอง อืม อืม
เอาล้างมือต่ออีกรอบถุยถุยนี่นะครับถุย
อืม ครับพ่อ อืม
กิจกรรมสุดท้ายครับท่านเดี๋ยวท่านต้องไปประชุมที่ห้องนี้ครับสุดท้ายครับ
อืม ไป ได้ได้ได้ไปไปอืม
เอ้ยไปเข้าห้องประชุมเข้าห้องประชุมไป นี่ลูกน้องนะครับก็เป็นเป็นเป็นน้องที่ทำพวกออกแบบเมนูนี่ดูตัวเลขครับใช้ได้เอาวัดเด็กๆหวัดดีท่าน
อ๋อ อืมอืมอืม ไปไปไปอืม
ท่านแจ็คเลยนะครับแจ็ค
แจ็คหม่ำแจ็คหม่ำอืม
แจ็คหม่ำก่อนแจ็คหม่ำนะครับ
ไปไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเข้าประชุมมาเข้าประชุมมาให้เมย์มา
อืมอืมอืม
มาเข้าประชุมมา
โอเคโอเคดีมากอืม
พอดีไหมครับ
พอดีแล้ว
อุณหภูมิเป็นไงครับอุณหภูมิใช้ได้ไหมเอานั่งนั่งนั่งเร็วเร็ว
เยี่ยมมาก จริงๆแล้วก็แต่งตัวแบบนี้แต่งสบายๆไม่ต้องชุดฟองชุดฟอร์มหรอก
ไม่ได้ใส่ครับเพราะว่านี่นี่นี่เป็นเด็กรุ่นใหม่ครับ
ใช่นี่แหละแต่ เออคือมัน
นี่เด็กเด็กรุ่นใหม่หมดเลยฮะ
เออ
วันนี้เอาทุกคนสวัสดีท่านขอทีท่านชื่ออะไรฮะ
แจ็คหม่ำแจ็คหม่ำแจ็คหม่ำ
ท่านแจ็คหม่ำเอาชื่อนี้จริงๆเหรอฮะ
จะชื่อ จะจะชื่อชื่อฝรั่งมมมอมิเหลา
หมอมิเหลา
อืม
ท่านหมอมิเหลาก็จะเป็น ซี อี โอ ใหม่ของเรานะอยากให้ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยแล้วก็ให้ความเคารพด้วย
เออ
ท่านชอบทานพาสต้า
แต่แต่หน้าตาหน้าตาไม่น่าเคารพหรอกแต่ว่าเคารพไว้เคารพไปก่อน
เคารพหน่อยนะท่านชอบทานพาสต้าแล้วก็มีอะไรครับสปาเกตตี้
สปาเกตตี้พาสต้าแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อก็เป็นโทมาฮอค
โทโมฮอคนะฮะ
อืม
ท่านท่านมีอะไร
ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งคงเขาทำงานกันดีอยู่แล้วร้องเพลงให้ฟังแล้วกัน
ประชุมไหมครับวันนี้ ร้องเพลง
เพื่อจะได้มีกำลังใจการทำงานไม่เคยพูดเลยเลยเหรอมันฮะ
เอาตบมือหน่อยร้องเพลงแล้ว
พูดพูดกันเป็นไหม
ท่านร้องเพลง
มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมาวันจะไปไม่ละใครก็ได้ตบโต๊ะหน่อยที่ตบโต๊ะหน่อยที่ใครจะไปไม่ลานี่นะตบโต๊ะที่ตบโต๊ะตามจังหวะเออนี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคน
ตบดิตบตบตบ
ตบตบตามคุณเบียร์เขาเนี่ย
ตบตบดิตบโต๊ะตบโต๊ะตบตบเข้าไปตบตบเออตบไปตบตบโต๊ะไปเออ
ทิ้งคนคางล้าง นั่งน้ำตาร่วง มันเจ็บในซวงเอ๊ะจะมีคนนับถือผมไหมครับผมผมเป็นซีอีโอแบบนี้ผมว่าไม่เคยนับถือผมนะผมก็ดูแล้วเนี่ยดูแต่ละคนมันมันอมยิ้มกันใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ยิ้มใหญ่เลยงั้นเดี๋ยวนี้ขอให้ท่านซี อี โอ ให้เกียรติถ่ายรูปกับพนักงานได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้ไหมฮะ
มามามา
เอามายืนข้างหลังเร็วมายืนข้างหลังมา
มามานี่มานี่
ยืนข้างหลัง
กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวานให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณพี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงโรมบาย
เดี๋ยวจะจองตั๋วให้ท่านน่ะท่านท่านท่านจะไปงาน
เออเออเออรีบไปจองนะ ไปงานที่ไหนอะ
งานเชียงรายอ่ะ
รู้มาก
เชียงรายมีอะไรครับ
เฮ้ยกระต่ายขาเดียวบอกแล้วไงกระต่ายขาเดียว
ไม่ ไม่ไม่มีใครรู้หรอกเนี่ยเอาจริงอยากรู้มากเลยเนี่ย
เรื่องที่มันมันพลาดมันพลาดไปแล้ว
มันพาไปแล้ว
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ไม่ตั้งใจเลยไงฮะ
แล้วเบียร์เคยพลาดป่ะ เฮ้ยพูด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 เลยพูดเลยพูดเลย
หุยพยานอยู่เยอะเลยอ่ะ
เอ้ยเคยพลาดไหมเคยพลาดไหม
ก็ผู้ชาย
ที่ไหนที่ไหน
ผู้ชาย ใกล้ๆกันผมเชียงเชียงใหม่เขาเขาเรียกกันเบียร์เชียงใหม่
ใกล้ๆกันนะ เออเชียงใหม่ เออเราเบียร์เชียงใหม่เอออันนี้หม่ำหม่ำเชียงรายใช่
น้องๆที่ตามอยู่ อันนี้หม่ำเชียงราย ไปทำอะไรเชียงราย
กี่ปีกี่พลาดกี่ปีเราพลาดกี่ปี
เอาละเอียดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
นิดเดียวครับนิดเดียว
นิดเดียวนะ
แล้วแล้วแล้วท่านสองปีสองปีอ๋อแล้วตอนนี้ไม่ไปเชียงรายแล้ว
สองปีสองปีสองปี รีบไปจองไปรีบไปจองตัวก่อนไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
อ่านะครับก็เมื่อกี้ให้น้ำหม่ำนะครับมาลองเป็น ซี อี โอ หนึ่งวันรู้สึกไงบ้างครับ
ไม่ถนัดหรอกเป็นคนไม่ชอบนั่งโต๊ะขนาดไม่ชอบนั่งไม่ชอบห้องอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยถนัดขนาดมีออฟฟิศอยู่ที่เวิร์กพอยต์นั้นดูแลพวกนักร้องทั้งหมดก็ไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศนะไอ้พวกเซ็นอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยถนัดอ่ะให้คนอื่นมาเซ็นแทน
ไม่ชอบนั่งโต๊ะ อ่า ครับ ใช่มันก็มันแล้วแต่งานของแต่ละคน
อืมงานแต่ละคนจะมันมันแตกต่างกัน
อ่า พี่ผมเป็นเลขาผมต้องต้องต้องดูแลกิ๊กก็ถามผมก็ไม่เคยเป็นเลขา
อืม
ก็ ก็มาลองเป็นเลขาดูเหมือนกันเกิดมาก็ไม่เคยมามาทำงานให้ใคร
ไม่ก็ก็ก็มันมันคนละแบบกันไงเกิดเกิดมาเพื่อบริหารแล้วอ่ะคนบางคนเหมือนกันเกิดมาเพื่อทุกคนเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นอ่ะเหมือนเนี่ยเกิดมาเพื่อมีมีให้คนอื่นเขามีรอยยิ้มมีความสุขทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันและถนัดเป็นคนละแบบ
คนละแบบใช่ ใช่ ครับ ครับ คนละแบบวันนี้นะวันนี้พาน้ำหม่ำมาเที่ยวที่ประโยคนะครับแล้วก็จริงๆมีคุณหนูนะครับนี่น้องลูกสาวนะครับพี่เอ็มนะครับมาก็เดี๋ยวไปดูช่องพี่เอ็มต่อ
ครับ อ่า อ่า บุษราคำบุษราคำ
ซึ่งซึ่งก็น่าจะมีติดตามกันอยู่แล้วเนาะนะครับ
อันนี้ช่องช่องช่องของเบียร์ช่องอะไรเนี่ย
ช่องเบียร์ประโยคครับ
ใบหยกเลยนะโอเค
ครับก็จริงๆต้องบอกน้ำหม่ำว่าขอขอพูดความในใจหน่อยชอบน้ำหม่ำทำให้เขาเรียกว่าคนไทยแบบหายเครียดอะเดี๋ยวนี้แม่งมีข่าวเครียดๆเยอะ
ใช่
ดูเออแม่งแบบแบบ
คือข่าวหนักๆนั่นเลยเอาเงี้ยดูพวกตลกเลยดูอะไรมันที่มันสบายสบายซอบๆตาซอบๆหู
ใช่ครับ ใช่ ใช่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 
มันจะดูสบายสบายมากกว่าอ่ะ
นี่วันนี้ ลูกน้องพวกสตาฟข้างล่างอะไรเขาก็ตื่นเต้นกันบอกน้ำหม่ำมาเขาก็ดีใจกันใหญ่มา
เออ อืม
แต่จริงๆน้ำหม่ำเคยมาที่ประโยคไหมฮะ
ส่วนมากผ่านไม่เคยขึ้นมาหรอกไม่เคยขึ้นมาหรอกอยู่แถวๆนั้นโรงแรมอินทราก็มาเล่นบ่อยอันนี้มาเล่นบ่อย
ไม่เคยขึ้นมา อ่าฮะ แล้วก็ไปคาเฟ่
อ่ะข้างล่างเป็นปาคาเฟ่ประตูน้ำได้นักร้องอยู่สองสามคน
แล้วได้นักร้องด้วย ของคำคนเลยเหรอ
เออได้สองสามคนแล้วนักร้องรุ่นใหม่ว่ารู้จักกับเบียร์ด้วยเคยได้เขาไหม
ลงมากูอีกแล้ว <laughs> เอาสมมติก่อนมีคาเฟ่จริงเหรอฮะ
มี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 คาเฟ่ประตูน้ำแล้วฝั่งตรงข้ามมันเป็นอินทราคาเฟ่
อ๋อสิกี่ปีสามสิบปีได้ไหม
มันมีอยู่ สามสิบสามปี
สามสิบสามปี
สามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าปี
ประตูน้ำเป็นไงเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว
เออคนจะไม่เยอะเหมือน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 แบบนี้แต่เมื่อก่อนคือมีแค่คนจีนคนคนฝรั่ง
ครับ
ส่วนใหญ่แต่แขกที่มานั่งเนี่ยคือเป็นเป็นแขกต่างประเทศครึ่งหนึ่งนะ
ครับ อืมอืม
คนไทยครึ่งหนึ่ง
อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะลงมาจากโรงแรมก็มานั่งกินข้าว
เมื่อก่อนน่าจะอินทาใบหยกยังไม่ยังไม่ขึ้น
ใช่ ใช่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 สมัยก่อนมัน
อ๋อตอนนั้นน้ำหม่ำก็เพิ่งเพิ่งเข้าวงการมาเลยนะครับ
ตอนนั้นอยู่คณะเล็กๆคณะเล็กๆยังยังไม่อยู่คณะเทพโพงามเลย
เล็ก อ๋อ
แต่ก่อนสมัยก่อนรถไม่ติดขนาดนี้หรอก
ตอนตอนนั้นคณะเล็กก็ได้นักร้องแล้ว
ได้ได้ติดได้แต่หน้าตาดีตอนเป็นวัยรุ่นหน้าตาดี
อ๋อครับโอ้ตอนนี้ก็ดีครับหน้ายัง
หน้าตาดี ดีดีดีกว่าเก่าเยอะเลย
ตึงเลยเนี่ยตอนนี้
ใช่ตึงมากตอนนี้ตัวตึงเลย
นี่ น้ำหม่ำตัวจริงดูเด็กมากบอกนะ
เด็ก เด็กปัญญาอ่อนหรือเด็กอะไร
เด็กเด็กจริงเด็กจริงครับแต่แต่เสื้อแขนยาวเลย
เด็กเออ ใช่เหมือนเออเหมือนเหมือน
อันนี้เสื้อผมนะครับขออนุญาตนะครับ
เหมือนคนพิการเหมือนคนแขนกุดอ่ะ
ไม่วันนี้เขาลุ้นกันว่าน้ำหม่ำจะใส่แตะมาหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ผมว่าวันนี้น้ำหม่ำแต่งตัวดีนะ
ไม่เอ็มบอกบอกแล้วว่ามาเจอคุณเบียร์นะเจ้าของใบหยกนะเอ๊ะไปหยิบเสื้ออยู่นั่งเลือกอยู่มันสักเกือบเกือบยี่สิบนาทียี่สิบนาทีเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่า
ใส่สบายสบายแต่หยิบอีแตะแล้ว
ครับ อ่า
หยิบอีแตะแล้วเฮ้ยให้เกียรติ ตึกเขาหน่อยวะ
ไม่จริงๆต้องบอกนะอย่างนี้ว่าที่ประโยคเนี่ยใส่เท้าแตะก็เข้ามาได้ไม่เป็นไร
โอ้เข้ามาได้
ก็คือปกติฝรั่งเขาก็สบายชิวๆแล้วเราเราเป็นแบบใครๆก็เข้าถึงได้ไม่ต้องแบบคือเข้ามารู้สึกเกรงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม คืออีกมันจะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นรองเท้าแตะตาหูหนีบอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเมียซื้อให้ที่ว่าใส่พวกหลุยมั่งแอร์เมสมั่งอะไรมั่งแต่ก็ไม่ค่อยใส่ดอกอายคนเขา
อ่า ครับ อืมอืมอืม ไอคน
เป็นคนไม่เหมาะ
น้าชอบใส่แตะคีบมัน
คีบสบายสบายใช่
มันสบายสุดก็เป็นตัวของตัวเองสุดก็ถูกต้องแล้วเราเป็นตัวของตัวเองอยู่ในอัดก็
ใช่ใช่แล้ว ใช่แล้วก็อีกอย่างนึงไม่ไม่ชอบนั่งรถแบบหรูๆหราๆไง
อ่าครับครับ
ชอบนั่งปิกอัพน่ะ เวลาท่านนั่งรถหรูๆมารถเอารถเมียมาอย่างเงี้ยเอารถลูกมาอย่างเงี้ยคนเยอะๆไม่ลงอ่ะไม่กล้าลงอายเขา
อ่าอ่า เขินเขาเขินเขา
เขินเขาเขินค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 นดู
แต่วันนี้วันนี้ผมกันคนให้น้ามากนะเดี๋ยวแบบคนเข้ามารุมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปกติเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องทำใจเราเป็นคนของเขา
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ใช่
เราเป็นคนเราเป็นคนของเขา
ครับ
ทำใจก่อนอันดับแรกเลย
ปกตินี่ไปเดินตลาดนี่เดินบ่อยไหมหรือไม่เดินเลยตอนนี้
แต่ถ้าเป็นตลาดเนี่ยมีอยู่สองที่คือตลาดวัดพระเงินเขาก็จะชินแล้วมันเห็นกันชินแต่ถ้าไปดูหนังก็จะดูที่โลตัสพัดมอตรงบางใหญ่นะคนก็คนก็เห็นชินไปธนาคารไปไปที่นู่นไปนี่
ครับ ครับอ่าอ่า ชินละ
ก็คนเขาเห็นชิน
อ๋อแต่ก็มีคนมาถ่ายรูป
แต่ อ่าก็นั่นก็ปกติแต่ถ้าไปที่อื่นบ้างเนี่ยก็จะแตกแตกแตกหน่อย
ตลอดอันก็ปกติ ที่อื่นเช่นที่ไหนฮะที่เมื่อกี้ที่บอกไปนวดเข้าข้างหลังป่ะฮะ
ข้างหลังนี่เดอะลอดครับ
เดอะลอร์ดเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะ
เดอะลอดเห็นหลังไปไหมใช่ใช่ใช่เบียร์ป่ะที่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 ไปเที่ยวนั้นน่ะเห็นวิ่ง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 ขึ้นรถอ่ะใช่ใช่ใช่เบียร์ป่ะ
รู้ลึกแล้วนะนะเรียบเลยเนี่ยไอ้นี่ตั้งเลขาตั้งกล้องถ่ายเลย
อ้าวเงียบ
โอเควันนี้ขอบคุณน้าหม่ำมากนะครับก็ได้ได้อยู่กับน้าหม่ำแป๊บนึงรู้สึกว่า
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรรับใช้บอกเลย
happy มากนะ
อ่า มีอะไรที่พูดจาแรงๆขอโทษขออภัย
ไม่เป็นไรเลยครับโอ้โหไม่เป็นไรครับสนุกมากน้าหม่ำมานะครับก็จริงๆผมเป็นแฟนคลับน้าหม่ำมากๆอยู่แล้วชอบชอบดูตลกชอบดูเมียเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยตอนก่อนนอนเนี่ยผมไม่นอนเตียงใช่ไหม
ขอโทษขออภัยโอเค ครับครับ อืม อืม
นอนแล้วแล้วเมียก็จะฟังผมเปิด YouTube ดู
อ๋อ
ก็จะมีช่องแบบน้าหม่ำพูดอยู่
พูดคลิปพูดอะไรมั่ง
ผมแม่งก็จะขำแบบตีหนึ่งตีสองอ่ะ
อ้าวเหรอ
แล้วมันก็บอกนอนได้แล้วขำตลอดเลยอะไรเงี้ยบอกเออมันมันชอบเราอยากดูเลยที่มันผ่อนคลายเอาจริงๆคือผมก็ทำงานเครียดเนาะ
แต่เด็ก เออแต่แต่แต่เด็กรุ่นสามสิบกว่าๆถึงสี่สิบเนี่ยเขาจะดูตั้งแต่มัธดูตั้งแต่ประถมไหมปสี่ปห้าถึงปหกจนมาถึงมัธยมแต่แต่เยอะนี่แฟนคลับจะจะเป็นสามรุ่นรุ่นหนึ่ง
โตเลย
เออโอ้สี่สิบกว่าขึ้นเลย
อ่าโตเลยรุ่นรุ่นโอเค
อันรุ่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 นเดียวกันเนี่ยเกือบหกสิบรุ่นเดียวกันเนี่ยจะจะอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็มารุ่นกลางคนอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็มารุ่นรุ่นมัธยมรุ่นหนึ่งแล้วก็เด็กรุ่นเด็กอีกรุ่นหนึ่ง
อ่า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  ครับ อ่า เด็กสุดที่แบบมาทักน้ำหม่ำขอถ่ายรูปที่ที่ไม่ใช่แบบแม่รู้จักนะที่เขารู้จักเจ็ดขวบเลย
เจ็ดขวบ เจ็ดขวบเลย เจ็ดขวบอนุบาลสามเนี่ยห้าขวบหกขวบเนี่ยเด็กจำได้
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เวลาเล่นอะไรก็ต้องก็ต้องคิดเผื่อคนดูได้ไหม
เด็กขวบนึงเนี่ย
อ่า
อุ้มมาใส่บาตรเห็นหน้านึงเราหม่ำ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 จำได้เด็กจำได้หม่ำหม่ำไม่ร้องหม่ำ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 อย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่ร้องไห้นะเห็นหน้า ลองมามามา เดี๋ยวแบบเดี๋ยววันนี้บ่ายๆเดี๋ยวลูกลูกผมมาถ่ายรูปนะกับน้ำหม่ำด้วยลูกชายสองคน
มาเลยมาเลย ได้ได้ได้กับเมียคนนี้นะ
ครับ ฮะใช่ใช่กับเมียคนนี้
ใช่โอเคโอเค
โอ้ ปิดรายการเนี่ยเดี๋ยวไปตามต่อช่องเอ็มบุษราคำนะครับผมรู้สึกว่าอันตรายเรื่อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีโอกาสมาถ่ายกับหม่ำเชียงรายแล้วก็เบียร์เชียงใหม่ต่อนะครับครับ
โอเค ได้นะ โอเคได้เลยได้เลยได้เลยไปเจอกันเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้ำหม่ำมากนะครับครับเดี๋ยวไปตามช่องนี้นะครับ
อืม
นี่อยู่บุฟเฟ่นะครับชั้นเจ็ดสิบแปดวันนี้น้ำหม่ำมาถ่ายนะครับกับพี่เอ็มช่องเอ็มบุษราคำนะน้ำหม่ำก็นั่งแล้วพร้อมแล้วถ่ายประเด็นคือไม่ใช่อะไรเมื่อกี้เราก็จัดตารางเนาะบ่ายโมงค่อยขึ้นมาแต่ปรากฏว่าเมื่อกี้เราถ่ายกี่นาทีคือถ่ายเสร็จเร็วมากเพราะน้ำหม่ำแกเก่งมาก ไม่มีเทคเลยสบายมากเร็วมากเร็วจัด
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณพี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงโร
นี่พวกมึงไม่คิดจะไปตักมามามากันเลยตักมาให้เหรอ อ๋อเดินไม่ไหวขาอ่อน
ไม่ โปรดไปเป็นขวัญใจกลับสู่ไรนะสาวสวนแตง